น้องๆ เคยใช้ AIS Point ไหมคะ
แลกเป็นน้ำ
ของกินไหมคะ
อาจจะใช้ยากหรือเปล่าครับ
ครั้งสุดท้ายที่คุณใช้ AIS Point คุณใช้แลกกับอะไร น้องๆ เคยใช้ AIS Point ไหมคะ แล้วครั้งแรกที่ใช้เนี่ย น้องใช้แลกอะไรบ้าง
ผมเคยใช้ครับตอนนั้นผมใช้แลกพวกสิทธิพิเศษพวกไอศครีม
ที่บ้านก็ใช้อยู่ก็คือใช้เป็นแลกแบบแพ็กเกจเน็ตใช้ในวันที่ไม่มีเน็ต
ชื่อใบเตยค่ะ
ชื่อปูค่ะ น่าจะของกินนะคะ เป็นน้ำอะไร
แลกไอติมเดลี่ควีน
แลกเป็นน้ำอยู่อเมซอนค่ะ
ผมใช้แลกชาเขียวอเมซอนครับ
เรามีแคมเปญ AIS 1.12 Week 12 Wow
คุณสามารถใช้ AIS Points 1 คะแนน แลก 1 สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ทุกเดือนเลยนะ แลกสิทธิ์ง่ายๆ ที่แอป myAIS กดแลกได้ทุกวันเลยนะ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 68 จนถึงวันที่ 31 มกราคม 69 แล้วคุณล่ะ ใช้ AIS Points หรือยัง